สอนได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน นโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกงบประมาณ 2564 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้กำหนดเป้าหมายการนำเศษใบไม้มาอัดก้อนและใช้ประโยชน์เพื่อลดการเผาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน กล่าวเปิดกิจกรรมการ
ผมในนามของศูนย์อำนวยการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจังหวัดแม่ฮ่องสอนการของจังหวัด ในการที่จะแก้ไขป้องกัน ไฟป่าแล้วหมอกหาเมื่อปี 63 นะครับ ไฟป่าหมอกควันของเราอยู่ในอันดับ 2 ของประเทศนะครับ
ก็พบกันละเอียดนะครับ ที่หน่วยทหารนะครับ นะครับชุมชนทหารราบที่7นะครับ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
สถานีแรกก็อยู่ที่อำเภอปายนะอำเภอปาย รับผิดชอบพื้นที่170,500 ไร่100,000ขออภัยครับ180,000
ก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับจุดเริ่มต้น
ภาพจะไม่สวย
สำนักที่6นะครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่16เกาะผาแม่เสรียงนะครับขอปรบมือนะครับ สำนักยอดกำลังด้วยนะครับ เราค่อยๆทยอยเดินแถวไป บริเวณด้านบนบริเวณประทับแรม5 ปีนะครับเชิญเลยครับ ตามพี่น้องเครือข่าย
พอมันได้ที่ปุ๊บมันก็เด้งออก
ทุกท่านนะครับ เราทำในลำไฟเสร็จ
ปี 2563 นะครับ ไฟป่าของเราเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ จุดความร้อนนะครับ เกิดขึ้นประมาณ 20,000 จุด 20,000 จุดนั้นก็เป็นผลทำให้นะครับ เกิดหมอกควันในจังหวัดแม่ฮ่องสอนถึง 75 วัน แล้วก็ทำให้มีผู้ป่วยนะครับ จาก ซึ่งเป็นผลพวงจากหมอกควันเนี่ยถึง 20,000 กว่าราย ในปีนี้ศูนย์บริหารการไฟป่าของจังหวัดนะครับ ซึ่งท่านผู้ว่าเป็นประธานนั้นได้กำหนดเป้าหมายว่า จุดความร้อนนั้นจะต้องลดลง 50% เหลือ 10,000 กว่าจุด นะครับ เมื่อจุดความร้อนลดผลที่ตามมาทันทีก็คือหมอกควันเราก็จะลดลงนะครับ จะเกินค่า PM เนี่ยจะไม่เกิน 35 วัน